สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูหลักการการทำงานของ Hormone จาก ตัวของ Hypothalamus อันแรกเลยก็คือ Hypothalamus เนี่ยมันจะมี การหลั่ง Hormone ผมให้ชื่อเป็น Hormone A แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ ส่งไป ให้ anterior pituitary gland แล้วให้ pituitary gland เนี่ยมันหลั่ง Hormone ต่อก็คือ Hormone B ส่งไปหา target cell เพื่อที่จะทำงานได้เลยหรือว่า จะหลั่ง Hormone ต่อนั่นเองครับ ก็คือ Hypothalamus เนี่ย มันจะมี Hormone หลักๆที่ใช้ก็คือ 7 ตัว ผมจะอธิบายไปทีละตัวเลยแล้วกัน ก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็น GnRH อันที่ 2 จะเป็น TRH อันที่ 3 ก็จะเป็น CRH แล้วก็ GN อ๋อไม่ใช่สิ GHRH GHIH แล้วก็ PRH กับ PIH เดี๋ยวผม ให้ดูทีละตัวก่อน ก็คือมันจะ หลักการมันก็คือมันจะหลั่งไปที่ ส่งไปที่หลอดเลือด เดี๋ยวผม มันจะส่งไปที่หลอดเลือดเหมือนกันทั้งหมดเลย เพื่อที่จะลำเลียงไป ที่ anterior pituitary gland อ้าวกดผิด โอเค ผมจะให้ตรงนี้เป็น หลอดเลือด อันนี้ก็คือ anterior pituitary gland อันนี้ vessel อันแรกเนี่ย GnRH มันจะส่งไป ที่ anterior pituitary gland แล้วมันก็จะแปลงกลายเป็น หลังจาก pituitary gland มันหลั่งออกมาก็จะกลายเป็น GN เดี๋ยวผมขอเขียนให้มันครบก่อนนะ TRH ก็จะเป็น TSH CRH ก็จะกลายเป็น ACTH แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่2อันใช่ไหม ก็จะมีทั้ง ตัวกระตุ้น และก็ยับยั้งทั้ง 2 อันเลย อันนี้เนี่ย GH ก็คือ growth hormone นะครับ growth hormone แล้วก็ PRH กับ PIH เนี่ยก็คือจะเป็น prolactin ตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งไปได้เป็น growth hormone อันนี้ก็จะเป็น prolactin โอเค แล้วทีนี้เนี่ย ในส่วนของตัวแรก เดี๋ยวผมจะให้ดู 3 ตัวนี้ มันจะมีอยู่ 3 ตัว ที่จะส่งไปที่ target cell และให้ target cell เนี่ยมันหลั่งฮอร์โมนต่อ ก็คืออันแรกจะส่งไปที่ gonad G ของผู้ชายก็จะเป็น testis แล้วก็ผู้หญิงจะเป็น ovary หลังจากนั้นมันก็จะหลั่งทำการหลั่ง sex hormone อันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า HPG axis ที่มาก็คือไอ้พวกนี้ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น hypothalamic กระบวนการมันนะ hypothalamic pituitary axis ก็คือ axis ก็เป็นแกน ผมแยกออกมาจากข้างบน โอเค มันก็จะเรียกว่า hypothalamic pituitary gonadal axis ก็คือ HPG ต่อมาอันที่2เนี่ยก็จะเป็นไทรอยด์ส่งไปที่ต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์ก็จะหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมน แล้วอันนี้เนี่ยมันก็จะเรียกว่า HPT โอเค อันนี้มันก็จะเป็น Thyroid Releasing Hormone ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น Thyroid Stimulating Hormone ต่อมาตัวที่ 3 ตัวที่ 3 เนี่ยก็คือ ACTH ก็คือจะเป็น adrenocortical adrenocorticotropic แต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องจำชื่อจำแค่ตัวย่อก็พอแล้ว มันก็จะหลั่งคอร์ติซอลแล้วก็นี่ต้องเป็นตัว O คอร์ติซอลกับอัลโดสเทอโรนอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็น HPA อ้อลืมเลยว่าอันนี้เนี่ยมันจะต้องมาจากต่อม Adrenal cortex อันนี้ก็คือ HPA HPA ก็คือ adrenal cortex ต่อมาเนี่ย อันนี้ผมให้เป็นสีเหลืองแล้วกัน ก็คือ growth hormone เนี่ยมันจะส่งไปที่เซลล์ร่างกายได้เลย แล้วก็โปรแลคตินเหมือนกัน แต่ว่าโปรแลคตินเนี่ยมันจะส่งไปในส่วนของ mammary gland ต่อมน้ำนม อันนี้เดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดให้กัน ไปมีผลที่ target cell เลย ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือไปกระตุ้น อันนี้ผมใช้คำว่ากระตุ้นนะ สัญลักษณ์ตัวบวกอันนี้ให้ target cell หลั่ง Hormone จริงๆเราใช้คำว่าเซลล์ไม่ได้สิ เพราะว่ามันเป็นอวัยวะ เดี๋ยวผมแก้ก่อน ตรงนี้นะเปลี่ยนคำว่าเซลล์ออก เพราะว่ามันเป็นอวัยวะ โอเค ไฮไลท์ให้ ตรงนี้เราก็จบหลักการคร่าวๆ